เราให้ขวัญกำลังใจกันดีไหมทำยังไงให้เกิดสติปัญญากันในเวลานี้ แล้วเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไว้ช่วยให้แต่ละคนเกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งกันขึ้นมาเอง ในที่สุดก็จะไม่มีใครเป็นภาระใคร สังคมก็จะพัฒนาไปได้ ประเทศเราก็ไม่มีความกดดันและไม่มีปัญหาต่างๆ ที่จะมานั่ง ซัดกันไปทอดกันมาอย่างนี้
คือคนเราเนี่ยฆ่าตัวตายเนี่ยด้วยความเครียดนะฮะไม่มีใครสบายใจและฆ่าตัวตายไม่มีฮะ แต่ว่าความเครียดก็มีหลายอย่างนะฮะ เพื่อนผมคนหนึ่งแกเป็นผู้หญิงแกกลัวสามีไม่รักคือแกน้ำหนักแกเกินไปหน่อย แกก็กลุ้มใจอุตส่าห์ไปซื้อม้ามาขี่นะฮะ ปรากฏได้ผลฮะ ขี่ไปขี่มาม้าน้ำหนักลดไป10 กิโล
อุ้ย
คนเราฆ่าตัวตายเนี่ยมักจะลังเลนะฮะนี่เป็นข้อมูลที่ผมได้มาที่เรื่องจริงเลย เอ๊ะโดดดีโดดไม่โดดโดดไม่โดดอยู่อย่างเงี้ยบางคนคิดส่วนใหญ่จะคิดหนักนะฮะ
ไปถึงแล้วงั้นเหรอคะจะกระโดดเนี่ยเหรอคะ
จะโดดไม่โดดเนี่ยเพราะว่าไอ้ระหว่างตอนที่ไม่โดดเนี่ยนะสามีก็ไม่ค่อยรักอยู่แล้วนะโดดลงไป7 ชั้นหน้าเยินเลยแล้วมันชาติหน้ามันวิ่งหนีด้วยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไม่แน่ใจไง ไม่แน่ใจ เพราะนี้เขาเลยบอกว่าญาติพี่น้องก็ตามเพื่อนฝูงก็ตามเนี่ย จะต้องคอยสังเกตว่าใครมีอาการซึมเศร้าพูดเรื่องฆ่าตัวตายบ่อยๆปลีกตัวอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะให้รีบแทรกเพราะว่าคนฆ่าตัวตายเนี่ยจะลังเลก่อนไม่ฆ่าตัวตายทันทีคิดอยู่สักพักหนึ่งนะครับ นะอีกข้อหนึ่งผมอยากจะให้ข้อมูลนะฮะคนฆ่าตัวตายเนี่ยเขาพิสูจน์มาแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นพวกชอบสะสมเขาเรียกสะสมความทุกข์
อืม
เนี่ยมีต่อมความทุกข์อยู่ในสมองเนี่ยสะสมไปเรื่อย คุณหมอประเวศท่านบอกว่าเหมือนหนังสือทฤษฎีหนังสือเล่มสุดท้ายอ่านหนังสือก่อนนอนเนี่ยนะฮะ โยนไว้ข้างเตียงพรุ่งนี้อ่านอีกเล่มโยนกองไว้ กองไปเรื่อยนะ3 เดือน4 เดือนหนังสือก็กองสูงสูงสูงขึ้นนะฮะพอเล่มสุดท้ายโยนปั๊บทั้งกองเนี่ยล้มคลืนลงมาเลย
อืม
คือจะต้องเอาหนังสือเนี่ยออกจากกองซะบ้าง
อ๋
ความเครียดเนี่ยถึงจะลดลงเนี่ยต้องบอกอย่างนี้
อ อืมอืมอืม
นะฮะ ปรากฏหนังสือเล่มสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะรู้หนังสือเรื่องอะไรใช่ไหมผมพอดีอ่านหนังสือฝรั่งไม่ค่อยออกแต่ว่าคู่มั่นคุณแอ้ซื้อมาฝากเล่มสุดท้ายนี่เพลย์บอยนะฮะพอโยนปุ๊บละลง ความเครียดเนี่ยมันอยู่ที่วิธีมองด้วยนะครับท่าน เนี่ยผมมีตัวอย่างให้ท่านฟังเหมือนกุหลาบ เนี่ยผมเนี่ยให้หน้าม้าส่งกุหลาบมาให้ผมตะกี้ท่านถือดอกกุหลาบอยู่ในมือเนี่ยคนสองคนนะคนมักเครียดกับคนไม่ค่อยเครียดเนี่ยนะน้ำตำมือเหมือนกันทั้งคู่ถือดอกกุหลาบดอกเดียวกันนะครับ
อืม
คนแรกที่มักเครียดเนี่ย ถือพอน้ำตำมือปั๊บบอกเลยโอ้ดอกกุหลาบอันสวยงามหอมหวนนี้ทำไมโชคร้ายจังเลยมีหนามแหลมคมที่มือด้วยเสียใจใหญ่เลย
อืม
อีกคนหนึ่งคนที่รู้จักมองโลกในแง่บวกนะฮะ น้ำตำมือเหมือนกันถือนี่บอก โอ้ ท่ามกลางหนามแหลมคมโชคดีจังเลยยังมีดอกกุหลาบหอมหวนให้เชยชมอีก
งาน
เข้าใจไหม
เออเออ
นั้นคนเรามันต้องมีวิธีมองนะครับต้องมีวิธีมองแล้วเสร็จแล้วนะฮะมนุษย์เนี่ยผมอยากจะให้ข้อมูลท่านนิดนึงมนุษย์เนี่ยจะมีความสามารถในการคิดสารพัดอย่างเนี่ยเมื่อก่อนหลวงพ่อเล่าให้ผมฟังคิดได้เรื่อยคิดสารพัดปรุงแต่งแต่มนุษย์เนี่ยไม่ค่อยมีความสามารถในการหยุดคิด นะฮะควบคุมความคิดเนี่ยทำไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นท่านถึงพยายามฝึกไง
อืมใช่
ฝึกให้ท่านทั้งหลายเนี่ยรู้จักในบางช่วงเนี่ยกำหนดลมหายใจรู้จัก สร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจจะได้ต่อสู้กับความเครียดได้นะฮะ
อืม
ส่วนการดูสิ่งบันเทิง ท่านทั้งหลายลองคิดดู คนส่วนใหญ่เวลามีความทุกข์เนี่ยจะหันไปหาสิ่งบันเทิง แล้วก็พอเวลาบันเทิงหมดเนี่ยกลับมาทุกข์อีกนะฮะมันจะมียกเว้นก็เฉพาะรายการดีๆมีสาระที่บันเทิงด้วยและมีสาระด้วยอย่างรายการทีวีวาทีไงฮะยกเว้น
อืมอ่าอ่าอ่าชอบ
เนี่ย ผมก็เชียร์กันเองดื้อๆอย่างนี้นะครับท่าน
สมควรแล้ว
ละครก็เหมือนกันท่านที่เคารพ ละครก็เหมือนกัน ผมดูละครมา 30-40 ปีแล้วมุกเดิมตลอด เวลาพระเอกผิดหวังน้อยใจเสียใจนางเอกกินเหล้าทุกที ไม่เคยเปลี่ยนมุกเลยผมอยากจะขอร้องท่านผู้กำกับรายการละครนะ30 กว่าปีแล้วเปลี่ยนมุกกุ้มใจกินนมบ้างได้ไหมขอร้อง กินเหล้าเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยนะดูบันเทิงก็ไม่ได้ช่วยกินเหล้าเนี่ยพอส่างเมาเนี่ยร่างกายอ่อนแอยิ่งเป็นทุกข์หนักเข้าไปอีกนะฮะเสร็จแล้วผมอยากจะบอกท่านอีกข้อนึงว่าคนฆ่าตัวตายเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่นะเขาไปสัมภาษณ์มาแล้วนะไม่ใช่สัมภาษณ์ผีนะครับคือสัมภาษณ์คนที่ฆ่าตัวตายไม่เสร็จอะพูดง่ายๆคือไม่ตายอะ ว่าเอ๊ะท่านมีความเชื่อยังไง ปรากฏว่าคนฆ่าตัวตายเนี่ย ส่วนใหญ่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์จะเชื่อว่าตายแล้วศูนย์ คือพูดง่ายๆพอฉันฆ่าตัวตายปลิดชีพกระโดดน้ำอะไรก็แล้วแต่แล้วมันจะได้จบเรื่องกันไปสักที
อืมอืม
จากนี้ไปฉันไม่ต้องมาทุกโศกอีกแล้วส่วนใหญ่คิดแบบนี้ แล้วคราวนี้คำถามคือว่าเอ๊ะแล้วมันศูนย์จริงหรือเปล่านี่ผมอยากจะถามท่านว่าท่านลองคิดดูนะ ในชีวิตท่านเนี่ยท่านสังเกตไหมฮะ พระอาทิตย์วันนี้ขึ้นเดี๋ยวตกพรุ่งนี้กลับมาอีกแล้ว นะพระจันทร์ขึ้นเดี๋ยวตกกลับมาอีกแล้วดาวหางฮัลเล่เนี่ยโห76 ปีมาทิ้งเดี๋ยวกลับมาอีกแล้วนะนักการเมืองบางคนเรานึกว่ารอดพ้นแล้วเฮ้ยเผลอแป๊บเดียวจะกลับมาอีกแล้ว
เออเออเออ
นะ
ไหนไหนบอกไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง
อ้าวผมสมมุติให้ท่านฟังมีคนสองคนนายกกับนายขอ นายกเนี่ยเชื่อว่าตายแล้วศูนย์ ชาตินี้นะฉันจะทำความชั่วยังไงนะเหยียบบาคนอื่นขึ้นไปประสบความสำเร็จก็ทำฉันนะ
อืม
จะกำจัดหัวคะแนนฝ่ายตรงข้ามเพื่อประเทศชาติฉันก็ทำ ฉันจะทำอะไรเบียดบังคนอื่นอะไรพูดโกหกอะไรได้สารพัดรวมทั้งเวลาฉันมีความทุกข์ฉันก็ฆ่าตัวตายซะด้วยจะได้หมดทุกข์เนี่ยนายก
อืม
นายขอในขณะที่นายขอเชื่อเรื่องกรรมเชื่อเรื่องเวรนะครับทำความดีมุ่งหน้าลดไม่ลดละที่จะทำความดีคิดดีทำดีตลอดเวลา นายกกับนายขอสมมุติว่าตายแล้วศูนย์นะสมมุติว่าตายแล้วศูนย์แล้วกันถือว่าภาษาธุรกิจเขาเรียกว่าเจ้าคือตายคือเจ้าทั้งคู่คนหนึ่งทำความชั่วก็ชั่วไปไอ้คนหนึ่งทำความดีก็สบายใจในชาตินี้แต่ก็เจ้าทั้งคู่
อืม ค่ะ
แต่ ถ้าไม่เจ้า ชาติหน้ามีจริงมีผลของกรรมชาติหน้าเกิดมาแล้วจะต้องเสวยผลของกรรม ไอ้นายกเนี่ยนะถือว่ามีแต่เจ้ากับเสียแล้วถูกไหมฮะเพราะทำกรรมชั่วมาเต็มที่แต่นายขอเนี่ยมีแต่เจ้ากับได้
อืม อืม
ผู้ชมรายการส่วนใหญ่ฉลาดฉลาดทั้งนั้นท่านต้องเลือกเอาเองนะครับจะเอาเจ้ากับเสียหรือเจ้ากับได้อะ
เออ
นะ
เออเออ
ศรีลังกาเนี่ยเป็นเมืองพุทธนะฮะ มีอัตราการฆ่าตัวตายอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
อืม
อันดับสองคืออะไรครับญี่ปุ่นเมืองพุทธเหมือนกัน ฆ่าตัวตายอันดับสอง ไทยเนี่ยอยู่กลางๆคือพอๆกับเกาหลีนะฮะแต่ไทยเนี่ยคอร์รัปชันอันดับสามครับท่านพ่อแม่พี่น้อง
เออ เออเออ
นะหลวงพ่อชาท่านเปรียบเทียบชีวิตคนเราเหมือนขอนไม้ท่านที่เคารพ ขอนไม้ที่จะออกจากบึงสู่ลำธารจากลำธารสู่แม่น้ำน้อยแม่น้ำน้อยออกสู่แม่น้ำใหญ่แล้วออกสู่ทะเลใหญ่ ต้องเป็นขอนไม้ที่แข็งแรงเท่านั้นถูกไหมฮะประเภทกระทบฝั่งซ้ายทุกฝั่งขวาสุขก็ไม่หลงเจอน้อยใจก็สู้ได้เจอความสุขทุกข์สุขทุกข์สุขอยู่งี้ขอนไม้ที่แข็งแรงเท่านั้นจึงจะออกจากบึงสู่ลำธารสู่แม่น้ำและออกสู่ทะเลใหญ่ แต่ขอนไม้อ่อนแอประเภทเจอความทุกข์ก็ยุบเจอความสุขก็มีปัญหาเจอพ่อว่าก็น้อยใจยังไม่ทันหลุดออกสู่แม่น้ำเลยครับแค่ลำธารบึงไปสู่ลำธารก็เป็นเหยื่อกุ้งหอยปูปลาซะแล้วฮะหลวงพ่อชาท่านย้ำนักหนาเลยครับว่าท่านทั้งหลายนะครับ พวกเราทั้งหลายต้องการจะเป็นคนที่อยู่ในโลกนี้ได้นะจะต้องเป็นขอนไม้ที่เข้มแข็งต่อสู้ไม่ยอมลดละเท่านั้นนะครับผมบอกว่า
แม้แล้วเราก็งงขอนประเภทที่กระทบซ้ายกระทบขวาได้แล้วก็ออกไปสู่ทะเลใหญ่ได้อันนั้นเป็นขอนที่แกร่ง ยกย่องชมเชยแล้วขอนที่อ่อนแอก็ไอ้หอยเพรียงกุ้งหอยปูปลาอะไรก็กัดแทะไปแต่นี้ไอ้ไม้ใหญ่ที่มันออกไปถึง บนเขาได้ไปสร้างเป็นบ้านตั้ง 3-4 หลังเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาจะจัดอยู่ในประเภทไหนอ่ะ
ประเภทที่ควรตาย คนไทยชอบพูดนะฮะ อยากตายจึงเลยหาของก็ไม่เจอทำไมนั้นเนี่ยใครเอาไปไหน
อืมค่ะ
อยากตายจริงเลยมีลูกอย่างเงี้ย
อืม
พูดจังเลย
ใช่ไหมคะใช่ใช่ใช่
จะพูดจังเลย อยากตายค่ำแล้วยังไม่ถึงบ้านเลย
อืม
ทำไมมันต้องพูดแต่อยากตายวะ
อืม
โง่
เออเออ เออ
ไม่เห็นหน้าอยากตายเลยชีวิตเนี่ยถ้าเราจะดูจากละครนะคะเราจะเห็นได้ว่า คนเราเนี่ยค่ะพอรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าเนี่ย เราจะรู้สึกว่าใจเราแกร่งขึ้น และถ้าถามว่าคุณค่าของคนอยู่ที่ไหนอยู่ทุกคนทุกแห่งที่เราทำอยู่ และแม้แต่เกิดเป็นคนนี่ก็คือคุณค่าละ ทำไมเราต้องแพ้ น่าเกลียด มีคนจดหมายถึงดิฉันในรายการวิทยุว่าอาจารย์คะ ดิฉัน สามีของดิฉันเขาออกจากบ้านไปแล้วค่ะ2 ปีแล้วค่ะแล้วไปได้กับใครไหมอาจารย์มันไปได้กับน้องสาวอีฉัน
วาย วาย
เพราะฉะนั้นนะคะดิฉันควรจะยกลูกให้เขาไปแล้วดิฉันก็ ตายซะดีไหมคะ
อืม
อาจารย์ว่าดิฉันโง่ไหมคะดิฉันตอบไปตรงๆเลยโง่
ว้า ฮะ ฮะ
โง่มากเรื่องอะไรเราก็อยู่ของเราต่อไปแล้วก็บอกให้เขาเนี่ยไปอยู่กับน้องสาวเราเสียให้มันรู้แล้วรู้รอดแล้วเราก็อยู่ของเราคนเรานะคะต้องเอาชนะได้เหนือกว่า มาว่าเราไม่เข้าท่าเหรอเธอดูตัวเธอมั่งสิซอมมาซ่อผมเผ้ายุ่งเหยิงแม้ตอนฉันจีบก็ดูจะดี ถ้าคุณจะคิดแค่นั้นนะคุณไม่ต้องคิดหรอกสรีระมนุษย์มันก็ร่วงโรยเป็นธรรมชาติและที่คุณยืนพูดอยู่เนี่ยคุณไม่ร่วงโรยเลยเหรออีตาแก่ถามไป
นะ
ถามไปเลย แล้วมันจะอยู่ยงคงกระพันเหรอคะคุณผู้ชาย
เออ เออ
หรือว่าในรูปนั้น
ยกเว้นบางบ้าน
ในรูปหนังสือนั้นมันมีคนอยู่ยงคงกระพัน
อ๋อ
มีป่ะ
คือผมไม่ค่อยดูบ่อยฮะคู่มั่นคุณแอ้ดูบ่อย
อ๋อ
เนี่ย เขาไม่ต้องอาศัยหนังสือแล้วค่ะอาจารย์ขาเขาคิดเองเป็น
นะคะ ใช่ คนคิดไม่เป็นเนี่ยแสงสี สิ่งที่เรากำลังคิดอยู่นะคะเรียนคิดว่า ชีวิตต้องไม่แพ้ แล้วต้องมองโลกในแง่ดี คนมองโลกร้ายเนี่ยค่ะดูไม่ยากเลย มองเห็นอะไรก็ทำเงี้ย ใครมาก็ทำเงี้ย
อืม
อีนี่นะสมควรนั่งหน้าส้วม ถ้าเราส่องกระจก มีใครบ้างส่องกระจกแล้วบอกว้ายทำไมฉันน่าเกลียดอย่างนี้
อืม
ใครที่ส่องกระจกแล้วมองตัวเองว่าน่าเกลียดนะคะคนนั้นกำลังอกตัญญูต่อพ่อต่อแม่เพราะหน้าคนนั้นอ่ะเหมือนพ่อกับแม่
โอ้โห เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาง่ายๆเงี้ยถ้าเราส่องกระจกแล้วเราบอกว่าทำไมกูจมูกแบนอย่างนี้ลองหันไปมองสิแบนทั้งโคตรเลย แบน ไม่มีใครไม่แบนอะอย่าไปตำหนิตัวเองดิฉันพูดออกอากาศจะบ่อยไปกระมังนะฮะ
หันมองกันใหญ่เลยค่ะจับดึงจมูกกันใหญ่เลยสาวเมืองกาญดึงจมูกใหญ่เลย
เราต้องส่องกระจกแล้วเราก็บอก เข้าท่าทำไมลืมประกวดนะ เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นสุภาษิตเมื่อกี้มีแม่น้ำใช่ไหม
ค่ะ
ของพี่ก็มีเหมือนกัน แต่ของพี่เป็นสุภาษิตกะเหรี่ยง
อืม
กะเหรี่ยงบอกว่าสารวินเอ๋ย
อืม
รู้จักสารวินไหม
ค่ะสารวิน
อีสายเดียวกับที่เขาทะเลาะกันนะ
เออ
สารวินเอ๋ยเจ้าอย่าทรนงตนว่าใหญ่โตได้เองนะ
อืม
และแม่น้ำใหญ่เอ๋ยก็อย่าอวดดีว่าใหญ่โตเองนะ
อืม
ห้วยเล็กห้วยน้อยใช่ไหมมันมาไหลลงให้เจ้าใหญ่ แล้วทั้งห้วยเล็กห้วยน้อยแม่น้ำใหญ่มันไหลลงให้สารวินใหญ่ใช่ไหม
อืม
นี่มันต้องเอื้ออาทรกัน มนุษย์มันต้องเอื้ออาทรกันคนที่เป็นนายก็เอื้ออาทรต่อลูกน้องไอ้คนเป็นนายเนี่ยถามทีเถอะว่าทำงานคนเดียวได้ไหม อะ นายทั้งหลายโปรดพลิก วิทยุไอ้โทรทัศน์แล้วดูรายการ วที 2000 เกิดสติเนี่ยปัญญาเกิด พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อุปสรรคและปัญหาใดๆมันเกิดได้ในมนุษย์ทุกผู้ทุกนามพระองค์จึงมีคำว่าทุกข์ พระองค์จึงบอกว่าเมื่อเกิดทุกข์ค้นหาที่มาให้ได้
อืมค่ะ
ค้นหาที่มันมาจากไหน เจ้าค้นหาได้แล้วก็เจ้าจะหาทางแก้มันได้ตอนหาทางแก้ได้นั่นคือสติ พอสติมีปัญญาเกิดทุกคนนะฮะ ทุกคนอย่ามองโลกร้ายแล้วกัน เราอยู่ในกรุงเทพรถติด เราก็ต้องบอกว่าเพราะเราอยู่กรุงเทพไม่อยากรถติดไปอยู่นู่นปะ กาญจนบุรีลึกๆอ่ะปะ อำเภอลึกๆที่ติดกะเหรี่ยงอะปะไม่ติดเลย แก้ผ้าเดิมยังไม่รู้เรื่องอะไร เพราะนั้นคนเราเนี่ยเราอยู่กรุงเทพรถมันติดแล้วฝนมันก็ตก ฝนตกดีใจไหมเดียนกลับดีใจนะ ไม่ต้องเรื่องของภัยแล้ง
ยังถูกที่อยู่แถวไหนที่เมืองกาญ
เดียนเห็นเขาเขียน ไว้แล้วบอกเราร่วมช่วยภัยแล้งเวลานี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเราร่วมช่วยน้ำท่วม เปลี่ยนละ เพราะเขาหัวไวนะเพราะฉะนั้นน้ำมันก็ต้องท่วมใครมานอนทดน้ำห้ามฝนตกได้บ้างวะ แม่ด่ากันจริงด่ากันเข้าไปฝนตกจริงเลยทำไมเยอะจริงทำไมฝนไม่ตกเขาจึงบอกว่ามนุษย์ขี้เหม็นเขี้ยวเข็นเทวดาฝนตกก็แจ้งฝนแรงก็ด่าอยู่ดีๆสิเอ้ยแล้วไม่ต้องไปฆ่าตัวตายหรอกจน
เลิงเลิงอะไร เลิงเลิงอองออง เลิงทวี
ถึงจนทนสู้กัดกินเกลืออย่าเที่ยวแล่เนื้อเถือพวกพ้องอดอยากเยี่ยงอย่างเสือสงวนศักดิ์โซก็เสาะใส่ท้องจับเนื้อกินเองตนของเราเนี่ยจงคิดอย่างมีสตินั่นแหละคือคน
สาธุ